Forza 350คันนี้ครับ ตอนมาทีแรกมาแต่ล้อครับ โช้คเนี่ยครับมาทีแรกมาแบบนี้ก่อน สักพักหนึ่งโช้คค่อยตามมาครับ เป็นเทาแลมโบนะครับคันนี้ ล้อกับโช้คชมพูครับ อันนี้จะหวานนิดนึงครับเป็นรถผู้ชายนะครับไม่ใช่รถ เจ้าของเป็นผู้ชายครับ นี่ครับ ใส่แล้วก็ได้ประมาณนี้เลย นี่ครับแบบนี้เลยครับ ล้อหน้าครับ แบบนี้เลย เวลากลางคืน พอจะสู้แสงไฟได้หน่อยครับ สีล้อเดิมๆมันทึบไปเนาะ พอเปลี่ยนเป็นล้อชมพูแล้วก็ หวานเจี๊ยบ